เมื่อวันที่ 28 มิถุนายนที่ผ่านมา ชมรมพุทธศาสตร์สากล โดยทีมผู้ประสานงาน โครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลก เด็กดี V-Star ภาคใต้ ร่วมกับศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้ ได้จัดกิจกรรมปฐมนิเทศ และมอบสื่อการเรียนรู้ โครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลก V-Star หลักสูตรห้องเรียนต้นแบบ ประจำปีการศึกษา 2567 จังหวัดสงขลา ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้ อำเภอบางกล่ำ จังหวัดสงขลา โดยมีโรงเรียนเข้าร่วมกิจกรรมกว่า 30 โรงเรียน ซึ่งได้รับความเมตตาจากพระสมุห์พรหมสรร อภิวัฒโน ประธานสงฆ์ ศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้ เป็นประธานสงฆ์กล่าวให้โอวาทในพิธีเปิดงาน จากนั้นเป็นการแนะนำโครงการและการใช้สื่อของโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลก รวมทั้งประโยชน์ของการนั่งสมาธิ โดยคุณอนุสรณ์ หนองนา ผู้อำนวยการสถาบันแคปวิชั่น คุณนิตยา ผาติโสภณ หัวหน้าศูนย์ส่งเสริมมาตรฐานศีลธรรมโลก ชมรมพุทธศาสตร์สากล นอกจากนี้คณะครูยังได้รับชมสื่อผลสัมฤทธิ์ของโครงการ เพื่อให้ทุกท่านได้เห็นภาพที่ชัดเจน และเกิดแรงบันดาลใจในการเข้าร่วมโครงการ ก่อนที่จะได้ให้คณะผู้บริหารและคุณครูได้ทำบทฝึกด้วยการเช็ดและทำความสะอาดโต๊ะ ซึ่งได้ฝึกไปพร้อมๆกัน สำหรับการเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ คณะผู้บริหารและคุณครู ต่างมีความรู้สึกประทับใจ สนุก และได้เรียนรู้บทเรียนที่สามารถนำไปพัฒนานักเรียน ให้เป็นเด็กดีมีวินัย มีความรับผิดชอบ รวมไปถึงการวางแผนการดำเนินโครงการอย่างมีขั้นตอน และเตรียมพร้อมที่จะนำบทฝึกไปใช้ในการพัฒนานักเรียนและโรงเรียนต่อไป